ตอนที่สามสิบ ปรมาจารย์น้อย หวังไห่ยกมือด้วยความลำบากใจ ต้องรออีกอย่างน้อยสองเดือน หวังชิงเฟิงตีมืออย่างกระวนกระวายใจ พวกเราไม่เหมือนกันนะ เราไม่ได้จะทำนายดวงชะตา เราต้องการให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยต่างหาก เราต้องจ่ายเงินให้มากกว่าอยู่แล้ว ชายอ้วนหวังถามขึ้นทันที จ่ายเท่าไหร่เหรอ หวังชิงเฟิงแสดงท่าทางหงุดหงิดออกมา หากไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็จ่าย สองพัน หยวนเหมือนคนอื่นๆที่มาในวันนี้ แต่ถ้าหากแก้ไขฮวงจุ้ยให้กลับมาเป็นปกติได้ ผมจะจ่ายให้หนึ่งแสนหยวน เมื่อเขาเห็นท่าทางที่ชายอ้วนหวังและหวังไห่แสดงออกมา จึงถามขึ้นว่า มันเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่ามันน้อยเกินไปงั้นเหรอ เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ หวังไห่พูดอย่างลำบากใจ ผมเคยได้ยินว่านายหมาที่อยู่หางโจวจ่ายเงินค่าดูฮวงจุ้ยไปหลายล้านเลยล่ะครับ หวังชิงเฟิงจับหน้าอกของเขาทันที ตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังจะอาเจียนเป็นเลือด เราไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับคนรวยแบบนั้นได้หรอกนะ ทรัพย์สินของเขามีอย่างน้อยเป็นร้อยล้าน และอีกอย่างการที่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อเชิญปรมาจารย์มา คนอื่นๆจะต้องไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน หวังชิงเฟิงสัมผัสหัวที่ค่อนข้างจะโล้นของเขาแล้วพูดว่า เราจะจ่าย หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวน ชายอ้วนหวังคิดเกี่ยวกับราคาที่ครูใหญ่เสนอมา และเห็นว่าไม่เป็นไร เพราะอย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับปรมาจารย์น้อยอย่างแน่นอน ครูใหญ่หวังลากแขนหวังไห่ออกไปด้านนอก พวกเราจะต้องไปถามแม่ของคุณเกี่ยวกับข้อมูลการติดต่อของปรมาจารย์น้อยนะ ก่อนที่ชายอ้วนหวังจะมาที่นี่ เขาได้แวะไปหาหลินชิงหยินมาแล้ว และเธอไม่ได้ให้เขาบอกข้อมูลการติดต่อของเธอให้กับพวกเขา ดังนั้นชายอ้วนหวังจึงแสร้งทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินอะไร ก่อนจะเดินไปหานักพจน์ฉินเพื่อแลกช่องทางการติดต่อ หัวหน้าฝ่ายการเงินของโรงเรียนหยิบซองจำนวนสี่ซอง มีเงินอยู่ในนั้นซองละ สองพัน หยวน มอบให้กับปรมาจารย์ที่มาในวันนี้ ส่วนอีกซองของหวังจินหังที่แม้แต่ทิศทางก็ยังบอกผิดนั้น ถือว่าพวกเขาประหยัดเงินไปได้ สองพัน หยวน เนื่องจากว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ ตอนนี้จึงมีคนจำนวนหนึ่งเดินออกไปที่หน้าประตูโรงเรียนเพื่อกลับบ้าน และเมื่อยามที่ยืนอยู่ด้านหน้าเห็น จึงได้เปิดประตูที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ของโรงเรียนให้ ปรมาจารย์ครับ วันนี้รบกวนพวกท่านแล้วล่ะครับ หวังชิงเฟิงไม่ลืมที่จะแสดงความสุภาพต่อชายอ้วนหวังและนักพจน์ฉิน เงินถูกมอบให้หมดแล้ว อย่างไรก็ตาม เขายังคงพูดคำชมสองสามคำออกไป ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นการดีหากว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์ ขณะที่พวกเขากำลังล่ำลากันอยู่นั้น ก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นด้านนอกของโรงเรียน ก่อนจะมีชายวัยประมาณสามสิบปีวิ่งเข้ามาในโรงเรียนพร้อมกับกระเป๋าของผู้หญิงในมือ เมื่อเขามาในโรงเรียนแล้ว ชายคนนั้นมองเห็นคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่อีกด้าน เขาก็รีบวิ่งไปอีกฝั่งทันที กลุ่มคนที่ยืนอยู่ตกตะลึงกับฉากนี้ ไม่นานก็มีตำรวจวิ่งเข้ามาสองสามคน พวกเขายังตะโกนบอกให้ชายคนนั้นหยุดวิ่งอีกด้วย ชายอ้วนหวังตอบโต้ทันที ชายคนนั้นขโมยกระเป๋าของคนอื่นมา เขาเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน มันไม่ใช่กับดักหรอกเหรอ ขณะที่หวังชิงเฟิงก็ต้องการจะถามชายคนนั้นเช่นกันว่าทำไมถึงอยากทำร้ายตัวเองแบบนี้ ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าชายที่ขโมยกระเป๋ามัวแต่มองไปที่ทางตำรวจ จนลืมมองด้านหน้าของตัวเองว่ามีแนวกั้นสนามหญ้าสูงถึงยี่สิบเซนทำให้เขาสะดุดและลอยไปชนต้นไม้อย่างแรงจนหมดสติ และบังเอิญต้นไม้ที่ว่าคือต้นมะละกอที่ด้านบนมีผลมะละกอสุกอยู่มากมาย และหลังจากที่ได้รับแรงกระแทกทำให้ผลมะละกอพวกนั้นหล่นลงมาใส่ตัวชายที่ขโมยกระเป๋าทั้งหมด ตำรวจที่วิ่งตามมาหยุดยืนหอบอยู่ที่ข้างสนาม หวังชิงเฟิงรีบเดินมาทักทายพวกเขาด้วยความไม่สบายใจ สวัสดีสหายตำรวจ ผมเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนานาชาติตงฟางแห่งนี้ครับ จากนั้นเขาชี้นิ้วไปยังชายที่กำลังนอนหมดสติอยู่ เขารู้สึกเหมือนกำลังอยากจะร้องไห้ก่อนจะพูดออกมาว่า เออชายคนนี้หมดสติในโรงเรียนของเรา เราจะต้องเสียเงินให้เขาหรือเปล่าครับ ไม่จำเป็น ตำรวจโบกมือให้ก่อนจะพูดต่ออีกว่า เรื่องนี้เราจะจัดการกันเอง คุณไม่ต้องเป็นห่วงครับ ในขณะที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้น ก็มีหญิงวัยสามสิบกว่าๆวิ่งหายใจหอบเข้ามาในโรงเรียน เธอมองไปยังชายที่หมดสติอยู่ แล้วก็ร้องไห้ออกมา ฉันถอนเงินมาหนึ่งแสนหยวนออกจากธนาคาร พอเดินออกมาชายคนนี้ก็แย่งกระเป๋าไปทันที ถ้าหากว่าพวกคุณไม่ผ่านมา ฉันคงไม่ได้เงินคืนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไม่เป็นไรครับ นี่เป็นหน้าที่ของเรา ตำรวจเดินไปหาโจรแล้วหยิบกระเป๋ามาส่งคืนให้กับเจ้าของ คุณลองนับดูนะครับ ว่าเงินครบหรือเปล่า แล้วต้องรบกวนคุณช่วยไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ ตำรวจมีความกังวลเล็กน้อยเมื่อมองไปยังโจรคนนั้น อืม ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง เรียกรถพยาบาลมารับเขาเถอะ อย่าพาไปสถานีตำรวจเลย เผื่อจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น หลังจากโทรหา หนึ่งสองศูนย์ แล้ว ตำรวจทั้งสองคนก็หันมาบอกกับหวังชิงเฟิง โชคดีที่คุณทำแนวกั้นไว้ที่สนาม ไม่อย่างนั้นพวกเราคงไม่สามารถจับโจรคนนี้ได้หรอกนะครับ หวังชิงเฟิงยืนยิ้มรับคำชมด้วยความลำบากใจ อ้าย หากผมจะบอกพวกคุณว่าเป็นเพราะโรงเรียนของเรามีฮวงจุ้ยที่ดีเกินไป พวกคุณจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ย ห้านาทีต่อมารถพยาบาลก็มาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจพาโจรที่หมดสติขึ้นรถเพื่อพาไปส่งโรงพยาบาล ส่วนอีกคนก็พาเจ้าทุกข์ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ เมื่อมองดูโรงเรียนที่กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ชายอ้วนหวังก็ยิ้มออกมา <laughs> ผมจะบอกอะไรให้นะ โรงเรียนของคุณบริสุทธิ์และยุติธรรมมาก คนที่ทำชั่วหลังจากที่เข้ามาที่นี่แล้วไม่สามารถหนีออกไปได้เลย ครูใหญ่หวังอยากจะร้องไห้ แต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำตาออกมาเลยนะสิ โรงเรียนของเรามีความสามารถมากขนาดนั้นเลยงั้นหรอ หัวหน้าครูหวังไห่บอกลาคนอื่นๆที่หน้าโรงเรียน ก่อนที่เขาจะขับรถพาครูใหญ่ไปหาแม่ของเขาที่บ้าน คู่สามีภรรยาวัยชรากำลังนั่งดูข่าวท้องถิ่นกันอยู่ เมื่อหวังไห่มาถึง พวกเขาต่างรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย หืม ไหนคุณบอกว่าสัปดาห์นี้จะไม่กลับมาไม่ใช่หรือไง หวังไห่ตอบกลับทันที ผมมาที่นี่ก็เป็นธุระของโรงเรียนเหมือนกันครับ พ่อครับ แม่ครับ นี่คือครูใหญ่ของเรา พวกเรามาที่นี่เพื่อถามข้อมูลการติดต่อของปรมาจารย์น้อยโดยเฉพาะนะครับ หืม คราวนี้คุณรีบกลับมาเพื่อมาหาปรมาจารย์น้อย ก่อนหน้านี้คุณยังบอกอยู่เลยว่าเธอเป็นคนหลอกลวงน่ะ ป้าหวังบอกกับลูกชายก่อนจะเปิดลิ้นชักเพื่อหยิบแว่นตาออกมาสวม ครูใหญ่คะ นั่งลงก่อนนะ ฉันสายตาไม่ค่อยดี ต้องค่อยๆหาถึงจะเจอนะคะ ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น สำนักข่าวท้องถิ่นก็เผยแพร่ข่าวที่เกี่ยวกับหญิงวัยประมาณ ห้าสิบ ปี ขโมยเด็กชายอายุไม่กี่เดือน แต่ถูกจับได้ก่อนที่เขาจะออกจากชุมชน บ้านของเด็กคนนั้นและในชุมชนมีกล้องวงจรปิดบันทึกเป็นหลักฐาน สามารถเอาผิดได้ นางหลี่ผู้เป็นแม่ของเด็กยังแจ้งความกับตำรวจและเรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างรุนแรง และในตอนนี้ผู้ต้องสงสัยยังอ้างว่าเป็นยายของเด็กคนนั้นด้วย เนื้อหาข่าวที่เหมือนละครน้ำเน่านี้ดึงดูดความสนใจของคนที่อยู่ในบ้านทันที แม้แต่ครูใหญ่หวังที่กำลังคิดอะไรเพลินๆก็ยังต้องเงยหน้าขึ้นมามองดูทีวีเช่นเดียวกัน ในขณะนี้ฉากบนหน้าจอทีวีเปลี่ยนไปเป็นแม่กำลังอุ้มลูกร้องไห้และเล่าถึงเหตุการณ์ต่อหน้ากล้องอยู่ ป้าหวังตบต้นขาและตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นทันที ตาเฒ่าตาเฒ่า เธอคือผู้หญิงที่ให้ปรมาจารย์น้อยทำนายให้คนนั้นนี่ เธอชื่อหลี่หมิงหมิง โชคดีจริงๆที่ปรมาจารย์น้อยช่วยทำนายให้ ไม่อย่างนั้นลูกของเธอจะต้องถูกพาไปอย่างแน่นอน หวังชิงเฟิงตื่นตัวทันทีที่ได้ยินคำว่าปรมาจารย์น้อย เขาต้องการรู้ความสามารถของปรมาจารย์น้อย เขาไม่ต้องการกลับไปทำงานหนัก และไม่ต้องการไปเจอเหตุการณ์แบบเมื่อเช้านี้อีกแล้ว หวังไห่ก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน เพราะเขาเป็นคนเสนอปรมาจารย์น้อยคนนี้ให้กับครูใหญ่เอง เขาไม่อยากเสียหน้า เพราะการเชิญคนที่ไม่มีความสามารถมา ตอนนี้ป้าหวังเป็นแฟนตัวยงของปรมาจารย์น้อยไปซะแล้ว ทุกครั้งที่ปรมาจารย์น้อยทำนายดวงชะตา เธอก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปด้วย เธอจึงเล่าให้พวกเขาฟังว่า หลี่หมิงหมิงคนนี้ถูกแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเกิด แม่บุญธรรมของเธอช่วยรับเธอไปเลี้ยงและเลี้ยงดูอย่างดีจนเธอเติบโต แต่งงานแล้วก็มีลูก จู่ๆแม่ที่แท้จริงก็กลับมาต้องการจะดูแลเธอซะอย่างนั้น หลี่หมิงหมิงรู้สึกไม่สบายใจเลยมาขอให้ปรมาจารย์น้อยช่วยทำนายหาจุดประสงค์ที่แท้จริงของผู้หญิงคนนั้น ปรมาจารย์น้อยได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีลูกชายอยู่อีกคนนึง ที่เกิดจากการหย่าร้าง เธอเป็นแม่ม่ายและอาศัยอยู่กับลูกชาย ความจริงก็คือลูกชายของเธอมีปัญหาในการมีลูก ดังนั้นเธอก็เลยตั้งใจจะมาขโมยลูกชายของหลี่หมิงหมิงไป ในตอนนั้นก่อนที่หลี่หมิงหมิงจะจากไป เธอได้ขอบคุณปรมาจารย์น้อยที่ได้ช่วยเรื่องแม่บุญธรรมของเธอ และทำนายให้เธออีกด้วย พวกเราไม่ได้ติดตามข่าวของเธอ เพราะไม่ได้อยู่ในกลุ่มแชท กำลังคิดว่าจะถามเรื่องของเธอ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวขนาดนี้นะสิ ป้าหวังมองดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่แสดงอยู่บนจอทีวี ก็ยิ้มออกมา หลี่หมิงหมิงคนนี้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว เพียงแค่รอให้ผู้ร้ายมาติดกับก็เท่านั้น แล้วสุดท้ายหญิงที่ชั่วร้ายคนนั้นก็ถูกจับได้ ตามรายงานในข่าว ตำรวจยังพบบันทึกการสนทนาระหว่างผู้หญิงคนนั้นกับลูกชายของเธออีกด้วย และตอนนี้คดียังอยู่ระหว่างการพิจารณา หวังไห่เปิด วีแชท และทำการค้นหาบัญชีสาธารณะของสื่อท้องถิ่น หลายแห่ง พบว่าพวกเขามีการรายงานข่าวเรื่องนี้อย่างละเอียด สรุปคร่าวๆก็คือ ผู้หญิงคนนั้นมีศักดิ์เป็นยายของเด็ก และที่ต้องการขโมยเด็กก็เป็นเพราะลูกชายไม่สามารถมีลูกได้ ก็เลยกลัวว่าจะไม่มีคนเลี้ยงดูตนเองในตอนแก่ ดังนั้นจึงคิดวิธีขโมยเด็กขึ้นมา จะดีกว่าหากเป็นเด็กในสายเลือดเดียวกัน ผู้หญิงคนนั้นก็เลยมาที่เมืองฉีเฉิง ที่เธอจำได้ว่าเคยทิ้งลูกสาวเอาไว้ที่นี่ จนพบกับบ้านแม่บุญธรรมของหลี่มิงมิง จากนั้นก็เกิดเรื่องตามที่ข่าวได้ออกไป ครูใหญ่หวังก็ทำเช่นเดียวกัน เขาค้นหาข้อมูลจากข่าวพบว่าตรงตามที่ป้าหวังบอกทำให้เขารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าปรมาจารย์น้อยคนนี้จะมีความสามารถมากจริงๆ ป้าหวังไม่ได้สนใจจะดูข่าวพวกนั้น เพราะเธอรู้รายละเอียดลึกยิ่งกว่าซะอีก เพราะในตอนที่อยู่หน้ากล้อง หลีมิงมิงย่อมไม่กล้าพูดความจริงว่ามันเกิดจากเรื่องการทำนายโชคชะตา ป้าหวังเงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ และมองไปที่หวังไห่เป็นพิเศษ เป็นยังไงล่ะ ไหนคุณบอกว่าพวกเราเจอคนโกหกหลอกลวง ตอนนี้ความจริงปรากฏออกมาแล้ว ผมเชื่อแล้วครับ ผมเชื่อแล้วครับ ตอนนี้หวังไห่รู้สึกว่าหัวของเขากำลังจะบวมขึ้น ถ้าผมไม่เชื่อแล้วจะแนะนำปรมาจารย์น้อยให้ครูใหญ่อย่างนั้นเหรอครับ แล้วตอนนี้แม่หาเจอหรือยังอะ เจอแล้ว ป้าหวังเปิดกลุ่มแชทแล้วส่งให้กับหวังไห่ นี่เป็นกลุ่ม WeChat ของปรมาจารย์น้อย แต่ปรมาจารย์น้อยเธอไม่อยู่ในกลุ่มหรอกนะ กลุ่มนี้มีอาจารย์หวังเป็นผู้ช่วยของปรมาจารย์น้อยดูแลอยู่น่ะ คุณส่งข้อความหาอาจารย์หวัง จากนั้นก็ลัดคิวได้ แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยล่ะ ริมฝีปากของหวังไห่กระตุกสองครั้ง แม้แต่ผู้ช่วยก็ยังมี ปรมาจารย์คนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเนี่ย หลังจากกลับจากโรงเรียน ชายอ้วนหวังไม่ได้กลับบ้านเขา เขาตรงไปที่บ้านของหลินชิงหยินแทน เจียงเหวยกำลังสอนบทเรียนให้กับเธออยู่ เมื่อเขาเห็นชายอ้วนหวังมา ก็ยิ้มทันที แล้วถามว่า เหล่าปรมาจารย์ที่ครูใหญ่เชิญมาวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ ชายอ้วนหวังดื่มน้ำแร่ครึ่งขวดภายในครั้งเดียวก่อนจะตอบไปว่า มีเพียงนักพรตฉินเท่านั้นที่น่าเชื่อถือ ส่วนคนอื่นๆไม่ดีเท่าฉันเลย ในขณะที่ชายอ้วนหวังกำลังคุยอยู่กับเจียงเหวยอยู่นั้น หวังไห่ก็เพิ่ม WeChat และส่งข้อความหาเขา ชายอ้วนหวังมองไปที่โทรศัพท์ของตัวเองแล้วถามความเห็นของหลินชิงหยิน ปรมาจารย์น้อย ครูใหญ่บอกว่าจะจ่ายให้คุณหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวน หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนหรอ หลินชิงหยินขยับมือมาเท้าคาง อืม ฉันควรจะไปดีหรือเปล่าล่ะ เจียงเหวยหัวเราะเสียงดังทันที <laughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไปทันทีเลย ปรมาจารย์น้อย การวางค่ายกลของคุณน่ะ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว หืม มันก็เป็นแค่เรื่องของกฎแห่งกรรมเท่านั้นเอง หลินชิงหยินวางมือลงบนโต๊ะแล้วพูดอีกว่า อันที่จริง คนที่ทำไม่ดี ก็ได้รับผลการกระทำนั้นแล้ว แม้ว่าฉันจะถอดถอนค่ายกลโชคของเขา ก็ใช่ว่าจะดีขึ้นนะ อย่างน้อย พวกเขาก็อาจจะเข้าโรงพยาบาล แต่น่าจะไม่บ่อยเท่ากับตอนนี้หรอก ครูใหญ่หวังไม่ใช่คนไม่รู้อะไร เขาก็แค่ไม่อยากให้มีการบาดเจ็บขึ้นในโรงเรียนก็เท่านั้นเอง ชายอ้วนหวังที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าที่กังวลเล็กน้อย แล้วถ้าคุณไปพบพวกเขา ครูใหญ่จะไม่เดาได้หรอว่าคุณเป็นคนวางค่ายกลนั่นเองน่ะ ลินชิงหยินยิ้มออกมา เธอโดนกลั่นแกล้งจนต้องกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย เรื่องนี้ก็เป็นความผิดของโรงเรียนแล้วนะ นอกจากนี้ค่ายกลที่เธอวางไว้ก็เป็นแค่การลงโทษคนชั่วและส่งเสริมคนดีก็เท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงเลยนะ ดังนั้นถึงแม้โรงเรียนจะรู้ แต่พวกเขาก็ทำอะไรเธอไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ใครปล่อยให้เธอตกเป็นเหยื่อในการกลั่นแกล้งที่โรงเรียนกันล่ะ หลินชิงหยินวางปากกาและหยิบกระดองเต่าขึ้นมา บอกพวกเขาไปว่าพบกันตอนบ่ายโมง หลังจากได้รับการตอบรับจากอาจารย์หวัง ผู้ช่วยของปรมาจารย์น้อยแล้ว ครูใหญ่และหวังไห่ก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้น ป้าหวังก็มีความสุขมากเช่นเดียวกัน ที่รู้ว่าปรมาจารย์น้อยยอมรับงาน เธอลุกขึ้นไปทำอาหารให้พวกเขากิน ไปไปไปพวกคุณไปกินข้าวกันได้แล้ว เสร็จแล้วจะได้ไปโรงเรียนด้วยกัน หวังไห่ตกตะลึงทันที แม่ คุณจะไปโรงเรียนพร้อมกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ จะไปทำอะไรที่นั่นนะครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่เลยนะ ฉันไม่ได้พบปรมาจารย์น้อยตั้งนานแล้ว ฉันคิดถึงเธอ ไม่ได้หรือยังไง ป้าหวังมองหน้าลูกชายแล้วพูดต่ออีกว่า ฉันเฝ้าดูการทำนายของปรมาจารย์น้อยมาตลอด แต่ยังไม่เคยเห็นเธอทำพิธีเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลย ฉันก็แค่อยากไปดูด้วยความตื่นเต้นก็เท่านั้นเอง หวังไห่รู้สึกเหมือนหัวของเขากำลังจะบวมโต และกำลังจะเกลี้ยกล่อมแม่ของเขา แต่หวังชิงเฟิงกลับพูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร ถ้าป้าอยากไปก็ให้ไปด้วยกันเถอะ ผมไม่เคยพบปรมาจารย์น้อยมาก่อน หากมีความผิดพลาดอะไร คุณป้าจะได้ช่วยแนะนำกันได้ ป้าหวังตบหน้าอกอย่างมั่นใจทันที ไม่ต้องห่วง ป้าจัดการเอง หลังมื้ออาหารกลางวัน หวังไห่ขับรถพาครูใหญ่หวัง พ่อกับแม่ของเขาไปที่โรงเรียน และหลังจากนั้นลินชินหยินกับชายอ้วนหวังก็ตามมา โดยมีเจียงเหวยที่ไม่มีอะไรทำตามมาด้วยอีกคน ในตอนเช้าครูใหญ่หวังให้ครูจำนวนหนึ่งพาปรมาจารย์เดินดูโรงเรียน ในตอนบ่ายนี้เขาไม่กล้าโทรไปรบกวนอีกแล้ว เพราะว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเขา แต่ว่าตอนนี้มีเพียงเขากับหวังไห่ มันอาจจะดูเป็นการไม่ให้เกียรติปรมาจารย์ได้ ครูใหญ่หวังคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจโทรหาหลี่เยี่ยนหยูและหยูเฉิงเจ๋อ เพราะยังไงปีสองห้องหนึ่งก็มีนักเรียนเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดอยู่แล้ว ดังนั้นก็ควรให้ปรมาจารย์ดูว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับพวกเขาหรือเปล่า ชายอ้วนหวังจอดรถไว้ที่หน้าประตูโรงเรียน ก่อนจะเปิดประตูรถด้านคนขับลงมา รอยยิ้มบนหน้าของหวังชิงเฟิงค้างเติ่งทันที อาจารย์หวัง ทำไมคุณถึงมาที่นี่อีกล่ะครับ ก่อนที่ชายอ้วนหวังจะตอบ ป้าหวังก็ตบลงบนแขนของหวังชิงเฟิงเบาๆ นี่คืออาจารย์หวัง ผู้ช่วยของปรมาจารย์น้อย โอ้ บังเอิญจังเลยนะครับ หวังชิงเฟิงก้าวไปข้างหน้าและจับมือของชายอ้วนหวังทันที ถ้าเรารู้เรื่องนี้ก็คงไม่ลำบากถึงขนาดนี้หรอก เราคงนัดหมายกับอาจารย์หวังโดยตรงแล้วล่ะครับ ชายอ้วนหวังพูดอย่างอารมณ์ดีว่า หากไม่ได้รับอนุญาตจากปรมาจารย์น้อย ผมก็ไม่สามารถรับงานใหญ่ให้เธอได้หรอกครับ ถึงคุณจะถามผมในตอนเช้า ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก หวังชิงเฟิงมองไปที่รถของชายอ้วนหวัง พร้อมกับถูมือไปมาด้วยความคาดหวัง ปรมาจารย์น้อยบอกว่าจะมาที่นี่ ชายอ้วนหวังชี้ไปที่รถทันที เธออยู่ที่นั่นครับ ทันทีที่พูดจบ เจียงเหวยก็เปิดประตูรถด้านข้างคนขับลงมา หวังชิงเฟิงรีบเข้าไปหา พร้อมดวงตาที่เป็นประกายทันที นี่คือปรมาจารย์น้อยใช่หรือเปล่าครับ ทำไมดูคุ้นตาจังเลย หวังไห่พยักหน้าเห็นด้วยทันที ดูเหมือนว่าผมจะเคยเห็นเขาที่ไหนสักแห่งนะ ฉันรู้ ป้าหวังแม่ของหวังไห่ที่รู้หมดทุกเรื่อง พูดออกมาทันที ชายหนุ่มคนนี้ชื่อเจียงเหวย เขาเป็นคนที่ได้อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาไง หวังชิงเฟิงจำได้ทันที ในฐานะที่เป็นโรงเรียนที่มีแต่ลูกท่านหลานเธอ มารวมตัวกันอยู่มากมาย มีนักเรียนจำนวนไม่มากนักที่ผ่านการสอบเข้ามหาวิทยาลัย หวังชิงเฟิงได้แต่เฝ้ามองดูเหล่านักเรียนหัวกะทิของโรงเรียนอื่นๆ และเพื่อหาวิธีกระตุ้นนักเรียน เขาจึงได้ทำการรวบรวมข้อมูลของนักเรียนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อันดับต้นๆ ดังนั้นเขาจึงประทับใจในตัวเจียงเหวยมาก โอ้ คุณคู่ควรกับตำแหน่งอันดับหนึ่งจริงๆนะครับ คุณมีความรู้มากมาย แม้แต่เรื่องฮวงจุ้ยคุณก็ยังรู้เลย ป้าหวังตีแขนครูใหญ่อีกครั้ง นี่ คุณเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ใช่ปรมาจารย์น้อย ปรมาจารย์น้อยช่วยครอบครัวของพวกเราไว้ แล้ววันนี้ผมมาที่นี่ในฐานะผู้ติดตามของปรมาจารย์น้อยครับ พูดจบ เจียงเหวยก็เดินไปเปิดประตูด้านหลังให้หลินชิงหยินทันที เมื่อมองเห็นใบหน้าที่ดูตื่นเต้นของครูใหญ่ หลี่เยี่ยนหยูก็อดไม่ได้ที่จะหลับตา ครูใหญ่ คุณห้ามร้องไห้นะ ถ้าได้เห็นปรมาจารย์น้อยนี่อีกเดี๋ยวน่ะ ขอบคุณผู้แปลด้วยนะคะที่แปลนิยายสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน ทุกคนสามารถไปติดตามอ่านกันได้นะคะ เรื่องนี้สนุกมากๆ ไม่เน้นเรื่องความรักหนุ่มสาวเท่าไหร่นัก แต่ก็มีครบรสแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง